วันนี้นะเราจะมาไล่ชนรถทุกคันที่เราเจอเลยเราเจอรถคันไหนเราจะไล่ชนแม่งทุกคันเลย อ่ะไป ไปเสียงปีปอเสียงปีปอ เอาดิเอาดิ โอเครถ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 อะไรวะ ชนแม่งเลย เร็วเกินอ่ะ รถใครอ่ะแล้วรถกูยังกากอ่ะ ไม่รู้กูจะบี้ให้ดูเลยนี่ นี่ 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 รถใครอ่ะรถตำรวจเอี้ยรถตำรวจ มันไม่ได้มาจับกูอ่ะ รถพี่สู้ชีวิตมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่ไง นี่ไง โอเคเราไล่ชนคันนี้เราไล่ชนคันนี้เราไล่ชนคันนี้ เราไล่ชนคันนี้เราไล่ชนคันนี้ โอ้โหรถ เบรกก็ไม่ค่อยจะอยู่ จะไปไล่อะไรเอามาประสานงาเลยมามา มาเฮ้ยไม่ทันนิดเดียว เฮ้ยเฮ้ยขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบครับเอ้ามีคันนี้มาว่ะคันนี้คันนี้มาไปดิ ไปดีไปดีไปดีรถบัมรถบัมรถรถบัมไม่ดีรถบัมรถบัม ดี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 มาเลยชนแม่ง ต้องไปเปลี่ยนล้อต้องไปเปลี่ยนล้อไอ้เชี่ยสามคันชนกูแม่งเอ้ย โอ้ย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 หนีหนี หนี
พี่ เอฟ ซี พี่
โอ้ย ไอ้เหี้ย รถกูพัง ไอ้เหี้ย เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ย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 รถพังรถพัง โอ้ยตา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 ย ชิบหายรถพังรถพังแล้ว เหี้ยรถพังรถพัง รถพัง ใครอ่ะน้องกวางกินข้าวยางไอเพียวอะไรอ่ะ อุ้ยอุ้ยเฮ้ยจะตายแล้วโอ้ยขากระเพกโอ้ย โอ้ย โอ้ยขากระเพก มาลงมา
ไปหาหมอไหมพี่
ฮะ
ไปหาหมอไหม
ไม่ต้องมาพูดไม่ต้องมาพูด
โอ้ย
ต้องมาพูด
โอ้ย
อืม
พี่เพียว เอฟ ซี พี่ เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี พี่
เอฟ ซี อะไรใคร เอฟ ซี
ผม เอฟ ซี พี่พี่หยองพี่หยอง
มามาโอเคทิ้งรถใช่ไหม
ซีซี
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
ซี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 
กูตายจะตายกูจะตาย
พี่มาจรวดหน่อยไหม
หมัดจรวด
รถผมพี่
เออ อุ้ยอุ้ยว้าวไว้ว้าวไว้ อ้าวมา
รถผม
อุ้ยอุ้ยโทษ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 อุ้ยตายเลย <laughs> อุ้ยโทษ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  ไอ้เอ้ยกูจะโดนได้บายวะเนี่ย ไม่ได้ตั้งใจนะเว้ยขวางหน้ารถเองนะเว้ย หนีก่อนนี่ตอนนี้จังหวะนี้ต้องหนีก่อน เฮ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยพังรถพังอีกแล้ว รถพังเดี๋ยวรอรอคนนี้ก่อน ไอ้เหี้ยรถพังชิบหายแล้ว ชิบหายแป๊บนึงมีข้าวอะไรกินบ้างวะเติมเลือดด้วยวะ ไม่มีอะไรเติมเลือดเลย
พี่ เล่นตอนนี้ผมเปล่า
อะไร
โอ้
อะไร
รถแม่งอ่ะผมไม่ขึ้นเลยอ่ะเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวผมไม่ขึ้นเลยอ่ะเดี๋ยวป่ะ
ไอ้เหี้ย
อ่ะขึ้นเลย
พอกันเลย
ขึ้นเลย
เอาเต้าโดมไงจะใครพี่ฆ่าผมตาย เอาเอ้ยเอ้ยเอ้ยน่ะมึงรังแกคนไม่มีทางสู้ตายกูตาย เอื้อ แต่เลย โอ้ย โอ้ย โอ้ย
พูดดิพี่จะพูดอะไรก็พูดดิพี่
โอ้ย หมอไม่มีเหรอ
นี่กดอีกดอีกดอีกดกดอีดิ
หมออยู่ไหนเนี่ย อีแล้วเนี่ยอีแล้วเนี่ย
เออพี่ผม เอฟ ซี พี่พี่อะ
เฮ้ยนั่นนั่น โอ ซี นั่น โอ ซี ใช่ปะ โอ ซี เขาเรียก โอ ซี ใช่ไหม
เออ พี่เพื่อนพี่นายปะเนี่ย
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ทำไมผมเหมือนกัน ทำไมผมเหมือนกันจังพี่
ไม่เหมือนนี่ผมสวยกว่า
เย้ครับพี่ คลิปล่าสุดเป็นตำรวจแล้วพี่
ก็หมอเมื่อไหร่จะมาเนี่ย
ครับพี่เพียว
กดอะไรก็ไม่ได้เลย หมอเมื่อไหร่จะมาเนี่ย
พี่เพียว
หืม หืม กด จี อ๋อ มันไม่เห็นอะ
พี่ไม่พูดอ่ะ
ไม่พูดไม่พูดด้วยไม่พูดด้วยไม่พูดด้วย
พี่ทำคลิปล่าสุดคลิปอะไรพี่
มาแล้ว ไม่บอก
ตำรวจ
อืม
เสียงพี่สะท้อนอ่ะพี่ใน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 พี่ stream อ่ะ
อะไรนะ
เสียงพี่ท้อน
หมอมาแล้วหมอมาแล้ว
ฮัลโหลครับเอาคนเขาหนะครับเขาเป็นลมแดดครับ
อ๋อคนตายห้ามพูดใช่ไหม
เขาเป็นลมแดดครับ
มาขโมยรถหมอเลยเนี่ยเฮ้ย
อืมอืม หมอเนี่ย ก่อนจะจุ๊บนี่ต้อง
ไม่อีกรอบนึงผมขอแบล็คลิสต์นะ
อะไรครับ
คุณจะขโมยรถหมอนะเมื่อกี้อะ
ผมทำอะไรอ่ะ
ไม่เนี่ยคนเนี้ย
ไม่ได้ขโมยครับผมไม่ได้ขโมย
ไม่แล้วคุณขึ้นรถทำไมครับ
เอาเอาแล้วเอาแล้ว
ขโมยครับ
ฉีดยาก่อนครับผมดูให้
รู้แล้วรู้แล้ว
ผมเผลอกด E ครับผมเผลอกด
กูจะใส่บินไอ้เหี้ยแกจะใส่บินกูวิ่งหนีอะไรจะใส่
E ครับ
ฉีดยา ฉีดยาฉีดยาอะไรยาเยอะอะไรไม่ต้องฉีดไม่อยากได้ นี่ช้าจักกะนี่ thank you พี่เพียวน่ารักจังเลยค่ะ โอ้โหน้องกิ้วค่ะคิดถึงจังเลยค่ะ <laughs> ซ่อมรถก่อน
จ่ายบิลหมอกันครับเจ็ดร้อยค่าชุบ โหลครับ
<laughs> ตามไม่ได้ ตามไม่ได้ หมอโอ้ย หมออุ้มกูได้ยังไงเนี่ย เจ็ดร้อยของกูก็ไม่มีขายแมวได้ห้าพันเจ็ด ไอหมอ
พี่แล้วมีกล่องส้มไปดิพี่ขอกล่องส้มหน่อยพี่ขอ
ไม่มี ผู้เล่นใหม่มันมีกล่องซ่อมให้อยู่แล้ว
ไม่ผมพูดเล่นก่อน
หมอ
ผมให้หมูนะผมให้หมู
ไปด้วยไปกาลาดกลางหน่อยคนนี้มันไล่ตามผมอ่ะ
เอาไปด้วยพี่ไปด้วยไปด้วย
ไปเลยไปเลยหมอออกรถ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 เลย <laughs> นี่กระโดดหยองหยองเลย นี่น่าสงสารนะ เออ เออกาลาดกลางนี่หมอกาลาดกลางไปไหน
นี่กระลาด
ไปทำไมหน้าโรงพยาบาลไม่ได้อยากไปหน้าโรงพยาบาลผมจะไปเบิกรถ
นี่กระลาดนี่ไงกระลาด
ไม่ใช่อันนี้อันนี้มันพาวรถไม่ได
อัน
้ <laughs> อ๋อจะบ้าตาย เรายังคงคอนเซปต์เดิมนะเจอรถคันไหนเราจะชนแม่งให้หมดเลย โอเคหมอหมอชื่ออะไรอ่ะ Thank you very much หมอโอ้ย โหลดเสียเงินไหมครับ อ่าเสียครับผม ต้องซื้อนะเกมต้องซื้อนะ อืมมา มา อ๋อดิฟได้ด้วยอ๋อ อ๋อ แพนด้าซิตี้ครับผมนี่ขึ้นอยู่กลางจอเลยเห็นไหม อ่า search ในใน FiveM กันเลยก็น่าจะเจอมั้ง Panda City แล้วก็เอา Discord ในอันนี้เลยนะครับผมโอ้ขอบคุณปวระปวระปวรประชยะ อ่านว่าอะไรอะ มงคล ขอบคุณสำหรับสติ๊กเกอร์จีจีนะครับผม ไปเปลี่ยนล้อ ไปเปลี่ยนล้อ โอเค โอเค เปลี่ยนล้อ เปลี่ยนล้อ ใช้ล้อไหนอะ ไหนอะ นี่อู่อยู่ไหนอะนี่อู่ปะ ร้านตัดผม นี่นี่นี่มั้ง อ่ะ จุดซ่อมรถ ไม่ใช่สิ อู่ช่างมันอยู่ไหนวะ นี่วะเนี่ย กาลาด นี่นี่ร้านช่างอยู่นี่ โอเค ไป ไป ลิงก์เมือง อ่า พิมพ์ในไอ้นี่ก็เคยก็เจอเลยนะ มั้ง มั้งพิมพ์ใน FiveM ก็น่าจะเจอเลยมั้ง Panda City นะ แล้วก็ลิงก์ อ้าว อ้าว ชน ชน ชนดิ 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 เออ ชนดิ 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 เออ ไม่ตามว่ะ